และที่นี่คือญี่ปุ่น
ค่ะ
ไหนลองทดสอบเตียง
เฮ้ยเตียงดีอยู่
เออเสียดายไม่มีผัว อุ้ย
เป็น ค็อกเทลค่ะ Sex on the beach เอาละค่ะตอนนี้
เมาเมาดิบเหรอคะ
เมา
ไม่น่าจะเมาอันนี้น่าจะบ้า เกาหลีไหมคะ
เกาหลีตรงนี้แหละ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยากันค่ะ
พัทยาก็แค่ปากซอย อยากไปเมื่อไหร่ก็ออกมา
และที่นี่คือ ญี่ปุ่น
นี่คือโอซาก้า
อย่างเหมือนอะ ไปข้ามถนนไป
Got a lot on my mind.
นี่พามาที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่คาเฟ่โมมิจิค่ะ เป็นคาเฟ่แบบสไตล์ญี่ปุ่น นี่มีปูด้วยนะ มีร้านที่แบบร้านดังของญี่ปุ่นเลย
นี่คิดซะว่าอยู่โอซาก้า
ปูอลาสก้า
อย่างเหมือนเนาะ ไปเข้าไปข้างในนะคะ
ข้างในมี
เดี๋ยวจะถ่ายรูปข้างนอกก่อน
ถ่ายข้างนอกก่อนก็ได้
ได้
แล้วเข้าไปนั่งเย็นๆ
โอเค หน้านี้ก็เป็นตรงจุดที่คนแบบมาชอบมาถ่ายกันตรงนี้ อันนี้ขายอะไรคะ ขายตั๋ว พัทยาใช่แล้ว ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม U พัทยาค่ะ
ค่ะ
นี่เราจะพาเดินดูโรงแรมกันนะคะ อันนี้เป็นห้อง Deluxe Sea View นะคะ อยู่ชั้น
สาม
3 เราจองมาในราคา 5,600 บาท ห้องน้ำตอนนี้เราก็จะมีสองอ่างจะเป็น his and her นะคะ ก็คือของมึงแล้วก็ของกูคนละอ่าง
อือหือ ไม่ใช่เหรอเขาแปลว่าอย่างนี้เหรอ
ใช่
his and her
ก็ถ้าเขามากับผัวกับเมียก็ผู้หญิงกับผู้ชายมาด้วยกันก็จะเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
his and her แต่ถ้าเรามาสองคนก็คือกูกับมึง
อ่า กูกับมึง โอเค
คนละอ่างค่ะ
รีวิวค่ะ
แล้วก็
นี่มีเสื้อให้ด้วย
ค่ะก็
มีรองเท้ามีเกิบ
มี รองเท้ามีเกิบ
แล้วมันเรียกว่าเกิบบอก
อุ้ย
พูดได้ออกไป
ภาษาอะไรอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ
ว้าวนี่การเปิดห้องน้ำ
shower room นะคะก็จะมี
แปลว่า
ห้องอาบน้ำก็จะมีเป็นแบบ
โอเค
rain shower นะคะ ซึ่งฉันชอบแบบนี้มาก
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี ห้องน้ำก็จะมีเสื้อคลุมมีไดร์เป่าผมให้มีไฟฉายให้
ห้องสุขภัณฑ์ อ่าฮะ มีไม้แขวนทรงแขวนเสื้อตู้เสื้อผ้าอยู่ในนี้
ใช่ มีข้างล่างก็จะเป็นตู้เซฟ เฮ้ยขอเตารีดได้ไหม
เมื่อกี้เขา ไม่รู้ต้องขอต้องหา
ไม่มีเตารีดหรอ
ต้องเปิดลิ้นชักสิคะลองเปิดลิ้นชักดูสิคะอันนี้
ไม่มีลิ้นชักค่ะคุณ
อะไรอันนี้คือสบู่ที่เขาให้เลือกมาหนึ่งก้อน
สบู่ที่เขาให้ใช่อันนี้เราเลือกมา เขาบอกว่าอันนี้ popular
popular ที่สุดกินอะไรคะ
Y or เสร็จปุ๊บ
ต่อ
ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อุ้ย เฮ้ยนี่ปิดแล้วเหรอคะ
ปิดทำไมก่อน เราคือกระจกใสแล้ว
ใสมาก
อีโบเต้าหู้อาบน้ำมีอะไรอยากดูนะ
ไม่เป็นไรห้องน้ำอยู่ข้างในนู้น
นี่เป็นห้องเตียงใหญ่
นะฮะ
queen bed นะคะ
ไหนลองทดสอบเตียง
เฮ้ย เตียงดีอยู่
เออเสียดายไม่มีผัว อุ้ย
แล้วก็
เปิดผ้าม่าน
พ่อจะเปิดผ้าม่านกัน
ห้องมันจะมีเป็นห้องนอนแล้วก็ลงไปเป็นอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นนะคะไม่ห้องแบบ
ห้อง living room เอ้ยไม่ใช่ห้องอะไรนะ ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น
restroom restroom ห้องน้ำ
ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นไง
ห้องนั่งเล่น ไว้ถ่ายรูปเก๋ๆได้
ก็จะ ใช่นั่งถ่ายรูปตรงนี้
ห้องนั่งเล่น แล้วก็ตอนนี้ก็คือแดดร้อนมาก
แล้วก็ นั่งชมวิว
ก็เปิดผ้าม่านกันอีกหนึ่งรอบ
ชมวิวทะเล
พ่อแต่เปิดผ้าม่านกัน
แต่ตอนนี้ชมไม่ได้เพราะว่า
ร้อนโคตร
4 โมงเย็นคือแดดแรงมากจะแม่
ไหนลองเปิดประตูเข้าไปดูสิคะว่าเป็นยังไงอ่างจากุชี่ด้วยนะคะสำหรับใครมาแช่น้ำได้ถ่ายรูปนี่
จากุซ นี่ วิวคือดีมากทุกคนค่ะ
Welcome drink เปิด welcome drink ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เปิดมาแฟง
แทนแทนแทน
เลือกได้หมดทุกอย่างเลยเบียร์เบอร์ก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรา
เลือกได้หมดเลย เบียร์ก็ได้ถามแล้ว
ถ้าเอาให้คุ้มคือ
เบียร์ ไฮเนเก้น
<laughs> หนึ่งกระป๋อง
ใช่
ไม่ต้องซื้อ
ถามว่ากินเป็นไหมไม่แต่กลัวราคาแพง
ไม่เป็นแต่เอาก่อนกูเปิดก่อน โอเคจบการรีวิวแค่นี้ดีกว่าค่ะสวยมากทุกคนห้องนี้
ต้องให้เดี๋ยวจะถ่ายตอนกลางคืนกับตอนเช้าให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ใช่
แต่ตอนนี้เราก็จะดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่าตอนนี้จะดูตกไม่ได้เพราะว่า
แดดเปรี้ยงมาก
ยังส่องหัวกูอยู่เลย นอนดีกว่า
ไปปิดค่ะ
ขอตัวนอนก่อนนะคะ
ปิดทำงานกันก่อนนะ
เพราะว่าคืนนี้ต้องดูซีรีส์ลีจุนกี่ ดึกเลย
ไปค่ะ
ไม่ดึกหรอก
เจอกัน เย็น
แล้วเจอกันตอนดินเนอร์นะคะ
ตอนนี้กำลังจะไปดินเนอร์ นี่คือชุดดินเนอร์ของเขา หันหน้ามาสักหนึ่งกลุ่ม ไอ้ยะ <laughs> มีความแรดระดับ เริ่มต้น
เป็นคนเรียบร้อย
ให้กันเรียบร้อย ว่าแม่จะรู้ไหม อันนี้จะเป็นห้องพูลวิลล่านะตามทางนะไหนรีวิวสิคะ
อันนี้น่าจะเป็นห้องพูลวิลล่านะคะตามทางเดินนะอยากถ่ายรูปตรงซุ้มเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาถ่ายแล้วกันเนาะหรือจะใส่ชุดนี้เหรอ
ถ่าย
หรือเดินกลับไปถ่ายอีกแล้ว
นี่ก็ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ หันหน้ามา1 2 3นี่เป็น cover เป็นพี่อ้ำเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่กล้า
พี่อ้อมคะ
ค่ะ
หันอะไรคะมืดตึบเลย สวยอยู่นะอันนี้คือ rooftop อันนี้กำลังชิมอะไรคะ
เป็น ค็อกเทลค่ะ Sex on the beach
เป็นยังไงคะรสชาติ
เมาแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> เมาดิบเหรอคะ
เมา
ไม่น่าจะเมาอันนี้น่าจะหลายมากจ้าอันนี้คืออิตาเลียน
อันนี้เริ่มเลี่ยน
ทะเล สลัดอันนี้คือสลัดปูสวยมากน่ากินมากอันเนี้ย signature ที่นี่ อันนี้แนวญี่ปุ่นหน่อยทูน่า สวยมากน่ากินมากไม่รู้อร่อยหรือเปล่าแล้วก็ตบท้ายที่ไทยนะคะไก่ย่างโคตรเยอะ1ตัว
โอ้ล้มลมตึ้ง
เป็นไงรสชาติ
เนื้อปูดีมาก
ก็คือเป็นแต่เนื้อปูเหรอ
อืม
ใช่ป่ะ
เนี่ยเนื้อปูค่ะ
ปูเลยปูล้วนๆ
อืม
แล้วก็มีน้ำสลัดอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
ต้องลองต้องมานะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ทูน่าสดแล้วก็โรยด้วย
ค่ะ
โรยหน้าด้วยสาหร่ายแล้วก็มีไข่ นกกระทาแล้วก็มีไข่
อืม
อะไรวะ แซลมอน
อืม มันเป็นที่คุ้นเคยอยู่แล้ว
อ่านดิบ
อืม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อืม
นะ
อืม
อร่อยอยู่ใช่ไหม ควรจะอ่ะไก่ย่าง
อืม อร่อย
ไก่ย่างคือใหญ่บิ๊กเบิ้มเดี๋ยวต้องห่อขึ้นไปกินบนห้องต่อ
กินกับเบียร์ที่ห้อง
เออ จริงกินกับเบียร์นะกลางคืน
อืม
เบียร์ฟรีหนึ่งกระป๋องยังไม่ได้เปิด กูไอ้แสงข้างหลังแม่งส่องนะ
ยังไม่ได้ไปยืนถ่ายตรงบาร์เลย กินแล้วอะไปถ่ายตรงบาร์รูปนึงเลย
ได้ได้กินก่อน ชิมให้กูก่อน จะพาไปถ่ายบาร์
ก็มันก็จะมีให้เลือกซอสให้จิ้มอ่ะ
จิ้มแจ่วเหรอ
นี่มีแจ่วนะมีอันนี้อันนี้
แจ่วมีสลัด
นี่น่าจะเทอริยากิ
ไก่ย่างอะ
อืม
นะ
อันนี้ก็จะมีครีมซอสอืม
หลากหลายอร่อยไหม
ไก่ดีมากส้มตำ ส้มตำต้องมา
งานหนีไม่พ้นส้มตำนะจ๊ะ อ่ะอีกอย่างหนึ่ง
เน้นโปรตีนอันเนี้ย
อีกอย่างหนึ่ง อันนี้
อันเนี้ย
หลากหลายมากหลากหลายวัฒนธรรมมากมึงวันเนี้ยมือเนี้ย
อืมขอ เอาอันเนี้ย
นี่หน้าอะไรอันนี้สั่งหน้าอะไรมาเนี่ย
ฮับฮับ มา
ครับ
มาการเร็ต
ฮาวายเอียน ใช่ไหม
ฮาวายเอียนใช่
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ตอนนี้ท้องกูก็ร้องแล้วด้วย
หิวเลยมึงเห็นกูกินอ่ะ
หิวแล้วหิวเลย <laughs> หิวเด อุ้ยหน้าแบบโดนแสงอันนี้
อืม ขอแบบ
คือก็
ขอเกลี่ยๆซอส วิแต่พิซซ่ากรอบดีมากเลยอะแป้งบาง
แป้งบางอยู่แล้วสไตล์แป้งบางอยู่แล้ว งับ งับงับงับ เต็มปากเต็มคำ
อืม ต้องไปใส่เอฟเฟกต์นะดี
<laughs> ไม่ต้องใส่กูพูดเองนี่แหละ โอเคไหม ใช้ได้อยู่ อ่ะ
อร่อย หอมอ่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปบาร์ข้างหลังดีกว่านี่มีบาร์ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่2แล้วทุกคนวันนี้ก็คือตื่นมาก็ บ่ายจะบ่ายแล้วตอนนี้ เมื่อคืนก็คือดึกมากนอนดึกมาก วันนี้ก็เลยเป็นแค่แบบวันชิลๆไม่รู้ว่าจะได้ออกไปไหนหรือเปล่า ให้ดูบรรยากาศตอน นี่คือตอนเที่ยงค่ะทุกคนทะเลสวยมากนี่จากห้องวิวจากห้องเรา อันนี้คือ rooftop ที่เราไปถ่ายกันมาเมื่อคืน เรากำลังจะออกไป cafe กันค่ะ cafe ที่เราจะไปเป็น cafe แนวแบบสไตล์ Korea style นี่เมื่อวานเราไปญี่ปุ่นมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
Korea
3 อีก 2 กิโลเมตร
ได้สิริได้สิริใจเย็นสิริสิริเห็นรถไหมสิริโอ้โหพี่เบิ้มซอดมาเลยสิริ
โอ้ พี่เบิ้ม
คาเฟ่มีชื่อว่าอะไรคะคุณอ้อม
อันนี้
ขอว่าเสียงสำเนียงเกาหลีนะคะ
อันนี้
โอเคเราจะไปเจอกันที่อันในคาเฟ่นะคะกับเกาหลีเลยจ้า เกาหลีเหนือ
เกาหลี
เกาหลีเหนือนะ นี่คาเฟ่หน้าตาเป็นแบบนี้
อยู่ที่ตรงเดอะฟาร์ม
มีมุมถ่ายรูปแค่นี้แหละ
ใช่
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아
เปียก เป็นยังไงบ้างคะ
이미 어긋
เกาหลีไหมคะ
เกาหลีตรงนี้แหละ
นี่คือเป็นในร้านไปซื้อกาแฟกินสักหน่อยก่อนหนึ่งกลุ่ม
이젠 내겐 이
คนนี้คาเฟ่
돌이킬 수도 없 어
มีโคตรเกาหลีเลยเดิน
지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why.
คุณซันเยจินพามาที่ไหนคะเนี่ย
มาตามหาฮยอนบิน
leave me by.
พามาที่ไหนคะวันเนี้ย
มาที่เค
สวยมากแม่เวอร์ไป อุ้ยฉันจะตกแล้ว สวยมากเลยอ่ะ ที่ถ่ายรูปเยอะมาก มีเป็ด มีเล่นเป็ดด้วยนะ ข้างในหรือเปล่า ร้านอาหารอยู่ข้างในจ้า นี่คือเครป จริงๆมันเป็นรีสอร์ท and restaurant
ดีมันจะมีทั้ง
นี่รีสอร์ทสวยว่ะ อยากมาพักอยู่นะ แต่ไม่มีตังค์ <laughs> ก็แพงอยู่ว่าไป
ตอนแรกก็ว่าจะมาพักที่นี่แหละแต่ว่าเต็ม
เหรอ เต็มนะ
วงเงิน
<laughs> ไม่ได้ห้องเต็ม วงเงินเต็ม มาดูดีๆชอบว่ะ ชอบที่พักอ่ะ คนเยอะมาก ดูทางเดินที่ยาวไปยาวไป เดินสวยๆในริมทะเล วิแสงสวยมากเลยนะ
อืม
บรรยากาศคือดีเวอร์อะ อุ้ยวิวสวยมากอะ ไปค่ะ บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วแบบที่นั่งที่กินข้าวก็คือแบบนี่เห็นวิวทะเลเลยจ้ามุมวิวทะเลเลย ชิลสุดๆ เดี๋ยวรอดูอาหารอีกทีนะคะว่าเราสั่งอะไรมากินบ้าง อันนั้นก็คือถ่ายรูปไม่เสร็จ ถ่ายยังไงก็ไม่เสร็จ และนี่คือเมนูที่เราสั่ง อันนี้คือหล่นปูค่ะ น่ากินมากให้มาเป็นครกเลย อันนี้ก็คือปลาทอดขมิ้น ปลากระพงทอดขมิ้น แล้วก็ หอยจ้อ เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งนะคะ ดูวิวดิบรรยากาศโคตรดีอ่ะ กินข้าวกับทะเลว้าวมารีวิว อันนี้หอยจ้อ หอยจ้อปู ลูกใหญ่มากเห็นปะ ที่ฉันอ้วน เพราะฉันกินไม่หยุด ข้างในมีแต่ปูเลย อย่างดี
อืม
หล่นนะ ลองชิมหล่นกัน หล่นปูด้วยโอ้ยเป็นโคกเลย โอ้ยตักไม่ได้
ช้อนมันเล็ก
หล่นปูนะคะโอ้ยไม่ให้เห็น ไม่ได้ให้เห็นปู นี่ ไหนว่ากล้อง หล่นปู ซ้อมรีวิว ลองรีวิว ส่งอ้อมรีวิวแล้วอ้อมกินไม่อร่อย
เป็นจาก เป็นอีแจ๊ค หนูไม่กินอะไร
อุ้ยคำใหญ่มากจะกินได้ปะเนี่ย
โอ้ดูจากวง เส้นรอบวงปากมันแล้ว
อืม
แบบหน้าน้ำจิ้ม
อย่างดีนะ อืม เอาไว้
ไม่ เห็นหน้าฉัน
อะไรนะ
มันจะเห็นหน้าฉัน
เดี๋ยวแกงมาอยู่ตรงเนี้ย หอมมาบังหน้าเธอเหรอ เอาหอยจอบังหน้าอ้อม
ใช่
อ้อมเขินแหละอันเขินกล้อง
เขินตอนกิน
แล้วก็อันนี้นะปลาขมิ้น ปลาทอดขมิ้น นี่ ตัวใหญ่เป้ง ราดกับน้ำปลาเหรอ น้ำปลาจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มปลา อ้อมบอกว่าอร่อยน้องลอง
เคี้ยวมะนาวไปด้วย
อุ๊ย
เป็นไง ได้ไหม
เหมือนปลาทอดน้ำปลาแหละเอาจริงไม่ต่างกับพวกปลาทอดน้ำปลาเท่าไหร่
ไม่ต่างกันหรอก
แต่นี่เป็นทอดขมิ้นไม่มีกลิ่นขมิ้น
อืม
อร่อย ที่นี่ชื่อว่าร้านอาหารเคฟ รีสอร์ทเขาบอกว่าแนะนำรีวิวมา หญิงอ้อมเขาดูรีวิวมาก็เลยมากิน บรรยากาศดีมาก เขาได้มุมแบบดีเนาะ ได้มุมแบบ มองทะเลเลยอะแต่ก็จะวินวินวินนิดหนึ่ง ในช่วง <laughs> ในช่วงก่อนรอข้าว อร่อยมากค่ะ พอได้ไหมรีวิวพอได้ไหม เขาไม่สนใจเลย
ได้ค่ะได้
ไปละกินข้าวดีกว่า
ดี
แพนเค้กไปกินข้าวดีกว่า สวัสดีเช้าวันสุดท้ายของการพักผ่อน ปู่บ้าวไฮโซท่านหนึ่งจะไปไหนคะเนี่ย
ไปดูว่ากวางค่ะ
เนี่ยได้ไฮโซที่หมวกเลยนะ เดี๋ยวนี้จะพาไป ถ่ายรูปกันที่ทะเลตอนเช้าสานเช้าที่ไหนวะเนี่ยจะ9 โมงแล้ว แดดก็ร้อนพอๆกับเมื่อวานเลยนะ
เออ9 โมงกับ10 โมงไม่ต่าง
ไม่ต่าง
ไม่ทำสปา
นี่ตรงนี้คือสปานะทุกคนอาจจะแวะมาถ่ายอาจจะแวะมาทำตรงนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่ทะเลแล้วก็ไปหาข้าวกินจ้า
Yeah. Won't you call me when you get this? Yeah.
ตอนนี้ก็จะบ่าย 2แล้วค่ะเดี๋ยวเราเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวเราไปแวะ cafe สักหนึ่ง cafe ก่อนกลับนะคะ พร้อมไหมคะคุณ
อ๋อ
พร้อมทำงาน
พร้อมเที่ยวเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ cafe ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
Sunset ค่ะ คาเฟ่
Sunset เหรอ ชื่อ Sunset เหรอ Summer Cafe ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ Summer
มาถูกคาเฟ่ปะเนี่ย ชื่ออะไร Summer
Summer
Cafe ไม่ใช่เหรอ อยู่ติดทะเล ดีไหม
พอดีเราดูคนละคาเฟ่ไง
บรรยากาศ
พอดีเราดู sunset ไว้
บรรยากาศเป็นไงคะดีไหม
ที่
ขาว
แบบ คลีนคลีนอะ
ๆรสชาติอาหารเป็นไงคะ
ก็กาแฟ
แปลก
เนี่ยหวานน้อยแล้วนะ
เออแล้วหวานไหมก็หวานมากอยู่
นี่
อันนี้เขาบอกเขาเป็น signature นี่ สวยมาก ไม่กล้ากินเลย
ใช่
ไหนลองชิมสิ
มันก็จะเป็นแบบ ครีมครีมอ่ะ
ครีมกับพายวะ
ก็อร่อย
ครีมพายแหละข้างล่างใช่ปะ
ไม่ใช่พายมันเป็นแบบขนมปัง
เป็นเขาเรียกอะไร เค้ก
ชีสเค้กอะไรเงี้ย
ชีสเค้กเออประมาณนั้น
ข้างบนก็เป็นครีมครีมอะซึ่งมันไม่ค่อย
ก็จะเลี่ยนๆหน่อย คลิปนี้ก็ได้จบกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะรู้สึก ความรู้สึกตอนนี้ คุณเขาร้อนมาก ฮัลโหล เป็นไงบ้างคะทริปนี้ ชิลๆชอบอะไรมากในทริปนี้
สนุกชิลมากค่ะ ชอบโรงแรมค่ะ
โรงแรมคือดีมากบริการดีมาก
ชอบพนักงานที่โรงแรม
แต่ว่าคาเฟ่ที่ไปทุกคาเฟ่ก็คือบริการดีทุกคาเฟ่เลยเนาะ
ใช่ใช่
คนไม่เยอะมากก็แบบดีมาก
ร้านอาหารก็คือดีมาก
ร้านอาหารก็ดีเอออร่อย ก็มีไปคาเฟ่ญี่ปุ่น คาเฟ่เกาหลี
อันยอง
คาเฟ่ติดชายหาดนะคะ จบที่คาเฟ่ชายหาด พักที่อยู่ pattayaคือดีมาก
คลิปนี้แล้วก็ขอลากันไป กับการขับรถอีกเช่นเคย <laughs> เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูคาเฟ่ใหม่ๆ อีกนะคะ บ๊ายบาย